สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อหลักธรรมที่สำคัญมากๆ ในพุทธศาสนาเลยนะคะ ที่เราได้ข้อมูลมาคือเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่แปลว่าการอาศัยกันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเหมือนหัวใจหลักเลยที่อธิบายว่าเอ่อชีวิตเราความทุกข์ต่างๆ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มีพุทธพจน์หนึ่งที่น่าสนใจมากบอกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม โหแสดงว่าเรื่องนี้ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ จริงๆ ข้อมูลต่างๆ ก็ชี้ไปทางเดียวกันว่า เนี่ยมันคือกฎธรรมชาติเลยนะครับ ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ก็คือคือว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันถึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นตามมา มันไม่ใช่เรื่องแบบบังเอิญหรือว่ามีใครมาดลบันดาลเลยครับ แต่เป็นกระบวนการเหตุปัจจัยล้วนๆที่ต่อเนื่องกันไป
ค่ะ งั้นเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจ ลองทำความเข้าใจแก่นของปฏิจจสมุปบาท จากข้อมูลที่เรามีกันอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่ามีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากที่เอ่อวงจรที่ทำให้เกิดทุกข์ก่อนเลยที่เรียกว่าสมุทัยวานที่มีองค์ประกอบหลายอย่างโยงกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ในข้อมูลจะเน้นเลยว่าจุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ คืออวิชชา ซึ่งเอ่อไม่ใช่แค่ความไม่รู้ธรรมดานะครับ แต่มันคือการไม่รู้ความจริง ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆ เป็นยังไงตามที่มันเป็นจริง ๆ พอเรามีความไม่รู้ความเข้าใจผิดพื้นฐานอันนี้ มันก็จะไปปรุงแต่งให้เกิดสังขาร สังขารก็คือพวกความคิดคำพูดการกระทำต่างๆ ที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความไม่รู้นั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วมันก็ส่งผลต่อต่อไปเป็นทอดๆเลยใช่ไหมคะ จากสังขารก็ไปสู่วิญญาณ นามรูป สลายตนะ จนมาถึงจุดที่สำคัญมากๆ จุดหนึ่งคือผัสสะ การกระทบกันระหว่างอายตนะของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจกับสิ่งต่างๆ ข้างนอก พอกระทบกันปุ๊บ ก็เกิดเวทนาขึ้นมา สุขบ้างทุกข์บ้าง หรือว่าเอ่อเฉยๆบ้าง
ใช่ครับ แล้วตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ข้อมูลเน้นย้ำมากๆเลย คือถ้าเราเกิดเวทนาแล้ว เราขาดสติหรือว่าไม่รู้เท่าทันมันเนี่ย มันจะนำไปสู่ตัณหาทันทีเลย ตัณหาก็คือความอยาก ความทะยานอยาก อยากได้สิ่งที่สุข อยากหนีสิ่งที่ทุกข์ ซึ่งนี่แหละครับตัวปัญหาหลักเลย
เข้าใจแล้วค่ะ พอมีตัณหาปุ๊บมันก็ดึงไปสู่อุปาทานเลย คือความยึดมั่นถือมั่นที่มันแบบแน่นหนาขึ้นไปอีก แล้วก็เกิดภพสภาวะความเป็นต่างๆ แล้วก็ชาติคือการเกิดในรูปแบบต่างๆ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นชรามรณะ ความแก่ความตายแล้วก็กองทุกข์อื่น ๆ อีกมากมาย โศกะปริเทวะ ทุกโทมนัส อุปายาส โอ้โห มันหมุนเป็นวงจรไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ครับ แล้วประเด็นที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างจากข้อมูลนะครับ คือกระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่แบบยาวๆข้ามภพข้ามชาติอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่ทุกขณะจิตเลย ทุกครั้งที่เรามีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยพอเกิดผัสสะปุ๊บ ถ้าตอนนั้นมีอวิชชาครอบงำอยู่ ไม่รู้เท่าทัน วงจรย่อยๆ ของทุกข์ในใจเราเนี่ยมันก็หมุนทันทีเลยนะวินาทีนั้นๆเลยครับ
โห เกิดดับเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วแล้วถ้าเราอยากจะออกจากวงจรนี้ล่ะคะ ข้อมูลมีชี้ทางไว้ไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน ในข้อมูลก็จะพูดถึงสายดับหรือนิโรธวาร ก็คือการทำลายวงจรนี้ลง ทำลายที่ต้นเหตุของมัน
ทำลายที่ต้นเหตุ
ใช่ครับ หลักการก็คือ พอดับเหตุผลมันก็ดับตามไปด้วย อย่างเช่น ถ้าเราสามารถทำลายอวิชชาตัวเริ่มต้นได้ ด้วยปัญญา ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย สังขารที่เกิดจากอวิชชา มันก็จะไม่เกิดหรือมันก็ดับไป พอสังขารดับ ไอ้ตัวต่อๆมาทั้งวิญญาณ นามรูป ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทานภพชาติ มันก็จะดับตามกันไปเป็นทอดๆ จนสุดท้ายชรามรณะความทุกข์ทั้งปวงมันก็ดับไปด้วย
อ๋อค่ะ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ แล้วในข้อมูลก็เหมือนจะชี้ด้วยว่า จุดที่พระพุทธเจ้าท่านมักจะเอ่อเน้นให้ปฏิบัติเพื่อตัดวงจรเนี่ย เหมือนจะอยู่ที่การดับตัณหาใช่ไหมคะ คือพอเกิดเวทนาความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉยๆขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรามีสติ มีปัญญารู้เท่าทันมัน ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้น มันลากเราไปสู่ความอยากให้ได้ วงจรมันก็จะขาดตรงนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ปฏิบัติได้ง่าย เห็นผลได้ชัดในชีวิตประจำวันเลยครับ คือพอรู้สึกปุ๊บ รู้ทันปั๊บ ไม่ปล่อยให้มันปรุงต่อเป็นความอยาก แล้วการเข้าใจปฏิจจสมุปบาทแบบนี้มันยังโยงไปถึงเรื่องเออทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา ในระดับที่ลึกซึ้งมาก ๆ ด้วยนะครับ คือมันช่วยให้เราไม่ตกไปในความเห็นสุดโต่งสองฝั่ง ที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ กับอุเฉททิฏฐิ
อ๋อ สัสสตทิฏฐิที่มองว่ามีตัวตนเที่ยงแท้ถาวร กับอุจเฉททิฏฐิที่มองว่าตายแล้วสูญไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอเราเห็นกระบวนการที่ทุกอย่างมันอิงอาศัยกันเกิดขึ้น อิงอาศัยกันดับไปแบบนี้ มันก็ทำลายความเชื่อผิดๆทั้งสองขั้วนั้นไปได้เลย แล้วมันก็จะช่วยให้เราค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่นในอะไรต่างๆ ลงได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา เวลา หรือแม้แต่สถานที่สิ่งของต่างๆ เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าเออมันไม่มีอะไรที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองจริง ๆ เลย
ค่ะ ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทนี่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือทำให้เราเห็นว่า อ๋อ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะ ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย อยากได้ผลดีก็ต้องทำเหตุที่ดี แล้วก็เน้นความสำคัญของปัญญามากๆ ในการเข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆ
ครับ และที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือ มันช่วยลดหรือว่าทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงไปได้ ซึ่งไอ้ความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละครับ คือรากเหง้าของปัญหาของความทุกข์ทั้งปวงเลยก็ว่าได้
อืม จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วก็คือ ถึงแม้ว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทจะดูแบบว่าซับซ้อนลึกซึ้งนะคะ แต่การพยายามทำความเข้าใจเนี่ย มันก็เหมือนเราได้แผนที่มาดูเลยว่า ความทุกข์ในใจเราเนี่ย มันก่อตัวขึ้นมายังไง แล้วเราจะหาทางออกจากวังวนนั้นได้ยังไง
ใช่เลยครับ มันชี้ให้เห็นกฎแห่งเหตุปัจจัยอย่างชัดเจน แล้วก็เปิดทาง เปิดประตูไปสู่การดับทุกข์ได้จริง ๆ ด้วยปัญญา ด้วยความเข้าใจ ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้อง ไม่ใช่การไปอ้อนวอนหรือว่ารอโชคชะตาอะไรแบบนั้นเลยครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะจบกันไปมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะ คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะ ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย เวลาที่มีอะไรมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจเราก็ตามเนี่ย เราจะลองฝึกสังเกตเห็นไอโซ่ตรวนแห่งเหตุปัจจัยที่มันกำลังทำงานกำลังสร้างความรู้สึกสร้างปฏิกิริยาต่างๆ ในใจเราณขณะนั้นๆเนี่ย เราจะสังเกตเห็นมันได้อย่างไรบ้าง ลองไปพิจารณากันดูนะคะ